สวัสดีครับ ลองแล้วเล่ามาแล้วครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้เสนอหูฟังราคา หนึ่งร้อย บาทไปนะครับ ผมก็รู้สึกว่าอยากจะขอขยับราคาขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อที่จะหาหูฟังที่สามารถฟังเพลงได้ดี สนทนาได้ชัดเจน โดยที่ราคาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ร้อยบาทเหมือนเดิม จนได้มาเจอตัวนี้ครับ นี่เลยครับ หูฟังของ Monster รุ่น Airmars เอ็กซ์ เค ที สิบหก นะครับ อันนี้เขาระบุมาด้วยนะครับว่าเป็น Wireless Gaming Headphone ตัวนี้นะครับผมกดมาในราคา สามร้อยสามสิบเก้า บาท อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่นณเวลานั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง ในกล่องก็มีมาให้แค่นี้นะครับ มีคู่มือ กล่องใส่หูฟังแล้วก็หูฟังอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ทางร้านก็แถมมาให้เป็นถุงสำหรับใส่หูฟังนะครับ รวมถึงใบรับประกันสินค้า แล้วก็สายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C Type A ตัวเคสของหูฟังนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนหุ่นยนต์นะกันดั้มอะไรประมาณนี้เป็นพลาสติกแข็งทั้งตัวนะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ยาง ปุ่มไม่ใช่ปุ่มสำหรับทำงานอะไรนะครับ เป็นแค่การดีไซน์เฉยๆ มีตัวห่วงเหล็กสำหรับ งัดเปิด ปิด แล้วก็ห่วงด้านข้างนะครับสำหรับใส่สายคล้อง พอชาร์จเป็น Type C การเปิดปิดฝาไม่ค่อยน่าประทับใจนะฮะ แต่ว่าเขาก็ล็อกอยู่แหละ ไม่ใช่ว่าจะไม่อยู่ เปิดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอันดับแรกก่อนเลยว่าเขย่าแล้วหลุดไหม ไม่หลุดนะครับ กระแทก อู้ อย่างอื่นหล่นแทนไปแล้ว กระแทกค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับถึงจะหลุด เป็นรูปทรงแบบ earbud นะครับ ไม่ใช่แบบยัดเข้าไปในหู ซึ่งแบบนี้ที่ผมชอบ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบพวกหูฟังแบบ in-ear รู้สึกอึดอัดไปนิดนึง ระบบสั่งการด้วยการทัชนะครับ อยู่ตรงช่วงนี้ พอใส่หูฟังเข้าไปนะครับ มีการชาร์จเกิดขึ้น ไฟก็จะขึ้นสีฟ้าทันทีเลย รุ่นนี้นะครับ การชาร์จ เวลาชาร์จนะครับ ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้น แล้วก็กระพริบกระพริบ ส่วนเวลาชาร์จเต็มแล้วก็จะเป็นไฟนิ่ง ไฟสีฟ้าจะบ่งบอกสถานะการชาร์จเวลาที่เราใส่เข้ากล่องหรือถอดออกครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าหูฟัง Monster Airmars เอ็กซ์ เค ที สิบหก กันนะครับ
เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม ระยะทำการ สิบ เมตร รองรับ iOS และ Android เล่นเพลงต่อเนื่อง สี่ ชั่วโมง ชาร์จ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง พอร์ตชาร์จ Type C ชาร์จซ้ำกับเคสได้ สี่ถึงห้า ครั้ง ระบบเสียง Hi-Fi Stereo และมีระบบ Waterproof ไอ พี ห้าสิบสี่
ซึ่งในเว็บเขาก็บอกไว้แค่นี้นะครับ แต่ว่าข้างกล่องนี้มีเขียนไว้ด้วยว่าเป็นเกม และก็ low latency หรือการ delay ต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบในการใช้ระบบสัมผัสดูนะครับ ว่าสามารถสั่งงานได้อย่างราบรื่นไหม การสั่งงานระบบสัมผัสนะครับ ตอบสนองได้ดีนะครับ สามารถใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียง ลดเสียง เล่น หยุด การเลื่อนไปข้างหน้าหนึ่งคลิป การถอยหลังมาข้างหลังหนึ่งคลิป รวมถึงนะครับ เป็นการสั่งเปิดปิด game mode ด้วย และถ้าเป็น iOS ก็สามารถเรียก Siri ออกมาได้เช่นกัน อ่านวิธีการใช้ได้ในคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองฟังเพลงนะครับ ว่ามันให้เสียงออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะครับ เฮ้ย เสียงเบสมันโอเคว่ะ มันอาจจะไม่ใช่แบบโหกระหึ่มมากนะ แต่มันมีความรู้สึกของเสียงเบส ความรู้สึกว่ามันมาเป็นแบบ บุมบุมบุมอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบปุกปุกปุกแบบหูฟังแบบเล็กๆอ่ะ ถ้านับตามราคานะมันดีมากๆเลย เพราะว่าถ้าไปเทียบราคากับพวกหูฟังราคาหลักพันเนี่ย มันก็คงเทียบไม่ได้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลองดูหนังบ้างว่า เสียงที่เกิดขึ้นในหนังกับปากตัวละครพูดเนี่ยมันจะ sync ตรงกันไหม การ delay ของเสียงนะครับแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย ปากพูดยังไงขยับยังไงเสียงออกตามนั้นเป๊ะๆเลย นี่ขนาดดูแบบจ้องจับผิดแล้วนะ การแยกเสียงซ้ายขวาของระบบผุยซ้ายขวา การแยกเสียงซ้ายขวาของหนังนะครับ เช่นเมื่อกี้ในซีนที่มีรถวิ่งออกมาจากซ้ายแล้วไปทางขวาทำให้รู้สึกว่ามันมีระบบเสียงรอบทิศทางในหูเราด้วยนะครับ แต่ความกระหึ่มของเสียงที่จะทำให้อารมณ์ความรู้สึกของฉากถ้ามันเกิดการระเบิดบุ้มบั้มอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ครับ น่าเสียดายตรงจุดนี้ไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าการพูดแล้วก็เสียงอื่นๆ ชัดเจนดี อันนี้ยังเปิดไม่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดสุดรู้สึกว่าจะดังจนแบบว่า โอ้ จะหูแตกเอา ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลองโหมดเล่นเกมนะครับ ว่าจะเกิดเสียง delay ไหม อันนี้วิธีการเปิดโหมดเล่นเกมนะครับ โดยการกดที่หูฟังนี่ค้างไว้ สอง วินาทีมันจะขึ้นว่า game mode และถ้าเกิดกดค้างอีกทีนึงมันก็จะบอกว่า Music Mode กลับไปเป็นโหมดเดิมนะครับ มาเล่นเกมกัน
จากในคลิปจะเห็นเลยนะครับว่าเสียงและ action ที่เกิดขึ้นในเกมตรงกันแบบว่าแยกไม่ออกเลย ฉะนั้นสามารถบอกได้ว่าเสียงแทบจะไม่มี delay เลยนะครับในโหมดของ game mode
ต่อไปจะเป็นการทดสอบไมค์ของหูฟัง Monster ตัวนี้นะครับ ว่ามันจะสามารถรับเสียงออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยการที่บันทึกลง iPad สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นการทดสอบไมค์ของหูฟัง Monster Airmars xkt สิบหก เป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงที่ได้ยินชัดเจนไหมครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นการทดสอบไมค์ของหูฟัง Monster Airmars xkt สิบหก เป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงที่ได้ยินชัดเจนไหมครับ
หลังจากได้ทดลองใช้แล้วนะครับ ผมขอสรุปเป็นข้อดีข้อเสียอย่างนี้นะครับ ข้อดีอันดับแรกเลยนะครับ มันเป็นหูฟัง Bluetooth ห้าจุดสาม ซึ่งแน่นอนครับว่ามันทำให้ตัวของมันเองสามารถรับส่งสัญญาณเสียงได้ดี low latency หรือว่า delay เสียงค่อนข้างจะต่ำมากๆ ข้อดีต่อมานะครับ การดูหนังฟังเพลงทำได้ค่อนข้างจะดีเลย ติดที่ว่าความกระหึ่มหรือน้ำหนักของเบสเนี่ยครับค่อนข้างจะน้อยไปหน่อย แต่ก็ยังมีและก็ยังมีเสียงระบบ Stereo Surround ซ้ายขวา และข้อดีต่อมานะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันเป็น Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับทำให้มัน low latency คนที่จะซื้อไปเล่นเกมสามารถใช้หูฟังนี้ได้อย่างสบายใจเลยครับ ข้อดีต่อมานะครับ การใช้ของมันเป็นแบบ Type C ทำให้หาสายชาร์จได้อย่างง่ายในปัจจุบันนะครับ รูปทรงของมันผมก็ถือเป็นข้อดีนะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกว่าเหมือน robot ทันสมัยดีครับ ข้อดีต่อมานะครับ แบตของมันใช้งานได้ค่อนข้างจะอึดมากๆเลยนะครับ คิดดูซิว่าชาร์จแค่ หนึ่งจุดสอง ชั่วโมง แต่ใช้ได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงนี่ และข้อดีที่ขาดไม่ได้เลย ราคาถูกเรียกว่าถูกมากก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาแค่ สามร้อย บาทบวกลบ ยิ่งในบางช่วงโปรนะครับ ผมเคยเห็นราคาต่ำลงมาถึง สองร้อย ปลายๆเลยก็มีนะครับ พูดถึงข้อดีไปแล้ว ไม่พูดถึงข้อเสียก็คงจะไม่ได้ ข้อเสียของหูฟัง Monster ตัวนี้นะครับ มิติเสียงยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ รู้สึกว่าอยากให้มันมีความกระหึ่มมากกว่านี้หน่อย แต่จะทำไงได้ล่ะครับ ของมันแค่ สามร้อย บาท มันคงจะไม่สามารถยัดอะไรเข้ามาได้มากขนาดนั้น ข้อเสียต่อมาที่รู้สึกของผมเองนะครับคือ ฝาปิดมันดูก้องแก๊งจังเลยอะ ดูดิ และข้อเสียนะครับอีกข้อหนึ่งที่จะไม่นึกถึงไม่ได้เลยคือมันราคาค่อนข้างถูกอาจจะไม่ทนทานในระยะยาวก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ต้องลองใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งสรุปนะครับใครที่ต้องการหูฟังที่ใส่สบายไม่ได้เน้นคุณภาพเสียงมากนักและราคาเริ่มที่สามร้อยบาทบวกลบก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับฟังเพลงได้เพลินๆคุยได้สบายและไม่มีสายให้เกะกะหูฟังบลูทูธ Monster รุ่น Airmars xkt สิบหก ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหูฟังตัวนี้เพื่อนๆคิดว่ามันน่าสนใจหรือน่าลงทุนซื้อมาใช้บ้างไหมครับแล้วก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็กดแชร์ให้ด้วยจะดีใจมากเลยครับคราวหน้านะครับลองแล้วเล่าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกฝากกดติดตามกันด้วยนะเพราะว่าลองแล้วเล่าถ้าเอามาเล่าเราต้องเคยลองวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีบ๊ายบาย